ที่ว่านี่พร้อมพำสินำมา มีเทิงธูปเทียนดอกไม้ ศิลาไลลูกกะแกน น้ำที่ว่าลดเลิศลูกนี้กะสรรให้ อาหารหวานข้าวมีให้ยาได้พร้อมให้เจ้านั้นได้รับเอาดอกสั้นแล้ว โตของข้าน้อยนี่ มีหน้าที่เป็นพราหมณ์ ขอความโชคดีนี้ให้แก่มนุษย์นั้นให้เพิ่นเลื่อมล้ำดอกบารมีดอกสั้นแล้ว ย่าเจ้าขาหากแม่นย่าอยู่แล้วให้จ้าเจ้านั้นนำมา รับของเซ่นไหว้จากโตลอกจากโตลูกเครื่องหอมนี้ให้นำใส่ ให้ลูกหลานนี่ทำมาค้าขึ้นหุ่งเฮืองเจริญไปหน้า ให้บ้านปะขาวเพิ่นนี่มีความหุ่งเฮืองสร้างนี่สร้างโบสถ์สร้างวิหารเด้อย่าเด้อ คันแม่นบารมีนี่มาแล้วให้ย่าเจ้านั้นนำถึง ขอธูปเทียนดอกไม้นี่ให้ย่าเจ้าได้รับเอา ลูกมามื้อนี้ตั้งจิตตั้งใจหลายสั่นแล้วย่าอยากสิมีโชคมีลาภจึงได้จัดเตรียมของหมากไม้นี่ถวายแก่เจ้าผู้เป็นนางฟ้าสั่นแล้ว ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาจงสถิตลงมา เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่พิธีกรรมที่ข้าพเจ้าจะทำต่อไปนี้ณ บัดนี้เป็นฤกษ์งามยามดีฤกษ์ดีดิถีมหาเทวะ จงมาประสิทธิเม วันนี้เป็นวันดีเป็นชั่วโมงดี เป็นนาทีดีเป็นวินาทีดีข้าพเจ้าจึงใคร่ได้จัดเตรียมของเซ่นไหว้นี้แก่เจ้าย่าตะเคียนทอง ขอบารมีเจ้าย่าตะเคียนทอง ผู้ปกปักรักษาและคุ้มครองอยู่ใน เรือยะมหาบารมีแห่งนี้ ในสำเภาทองแห่งนี้จงได้โปรด ลุกขึ้นมาย่าเจ้าขา วันนี้แม่ครูวิลาชินีได้นำของเซ่นไหว้มาถวายแก่องค์ย่านะคะ ฤกษ์งามยามดีฤกษ์ดีมารสีศรีวรีพุทธายะ บารมีนี้จงบังเกิดสิทธิมหาบารมีนี้จงบังเกิดแก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดณบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล จงช่วยมาเป็นสักขีพยานในการทำพิธีกรรมอันมงคลยิ่งของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด ขอบารมีนี้จงมาประสิทธิเม กิจการใดที่ข้าพเจ้าจะทำในเบื้องหน้านี้ขอให้บังเกิดความสำเร็จ พุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จมหาพุทธายะจงมาประสิทธิเมณบ่าซ้ายและบ่าขวาของข้าพเจ้าด้วยเถิดณบัดนี้ สิทธิญาณมหาบารมีจงมาอยู่ที่กระหม่อมของข้าพเจ้า พระเพลิงพระพรายเจ้าขา พระแม่เจ้าธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วจ้า หากแม้นอยู่แล้ว จงได้โปรดช่วยยนลงมา เป็นสักขีพยานในการทำพิธีของข้าพเจ้า ให้บังเกิดสัมฤทธิ์ผลด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ พุทธสาบูชา ธรรมสาบูชา สังฆังสบูชา ปิติปิติบูชา พระวันตุเม อุกาสะ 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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้เจ้าย่า ทาราตะเคียนทอง ข้าพเจ้าขอน้อมนำด้วยธูปเทียนขันห้าและขันขอขมานี้แก่องค์เจ้าย่าหนาเจ้าคะ หากแม้นตัวของข้าพเจ้าเองทำดีแล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด แต่หากแม้นลูกทำแล้วผิดพลาดประการใด ทำให้ย่าขุ่นเคืองอันใด ลูกก็ขอขมากรรมด้วยธูปเทียนขันห้าที่อยู่เบื้องหน้าของลูกนี้ ขอให้ย่าจงช่วยลุกขึ้นมาอำนวยอวยชัย ให้แก่มนุษย์ ให้แก่บุคคลที่มาร่วมพิธีอันมงคลของลูกในครั้งนี้ ให้เขามีโชคลาภ สิทธิยะมหาบารมีนี้จงมาประสิทธิ พุทธังจงสำเร็จ ธัมมังจงสำเร็จ สังฆังจงสำเร็จ ฤกษ์งามยามดี ฤกษ์ดีมารสี สีวรีพุทธายะ ขออัญเชิญย่าจงมารับของเซ่นไหว้ที่ลูกได้นำถวายในวันนี้ อันทิวานีพร้อมพำสินำมา มีเทิงธูปเทียนดอกไม้ ศิลาไล่ลูกกะแกน น้ำที่ว่าลดเลิศลูกมีกะสันให้ อาหารหวานข้าวมีไหยาได้ไปพร้อม ให้เจ้านั้นได้รับเอาดอกสันแล้ว โตของข้าน้อยนี่ มีหน้าที่เป็นพราหมณ์ ขอความโชคดีนี้ให้แก่มนุษย์นั้นให้เพิ่นเลื่อมล้ำดอกบารมีดอกสันแล้ว ย่าเจ้าขา หากแม่นย่าอยู่แล้วให้จ้าเจ้านั้นนำมา รับของเซ่นไหว้จากโตลอกจากโตลูกเครื่องหอมนี้ให้นำใส่ ให้ลูกหลานนี่ทำมาค้าขึ้นหุ่งเฮืองเจริญไปหน้า ให้บ้านปะขาวเพิ่นนี่มีความหุ่งเฮืองสร้างนี่สร้างโบสถ์สร้างวิหารเด้อย่าเด้อ คันแม่นบารมีนี่มาแล้วให้ย่าเจ้านั้นนำถึง ขอธูปเทียนดอกไม้นี่ให้ย่าเจ้าได้รับเอา ลูกมามื้อนี้ตั้งจิตตั้งใจหลายสั่นแล้วย่า อยากสิมีโชคมีลาภจึงได้จัดเตรียมของหมากไม้นี่ถวายแก่เจ้าผู้เป็นนางฟ้าสั่นแล้ว เจ้าย่าทาราเจ้าขา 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 เจ้าย่าอยู่แล้วบ่ อยู่แล้วจ้า คันแม่นย่าอยู่แล้วลูกหลานขอถวาย สิ่งเบื้องหน้านี้ให้ย่าเด้อขะน้อย ให้โตของลูกของหลานนี่มีความรุ่งเรือง ให้ได้รับความสำเร็จ
เกสาหาโลมานาคาทันตาตะโจ ตะโจ ตะโจ ทันตานาคาโลมา เกสา วะโมอังหัง วะโมอะหัง วะโมอะหังวะโม อะหังวะโมอะหัง อิเตโมชา จะมหาราชาสัมภาสเนหา อารังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยะตรายามดีบัญชัยปาราสีสวัสดีลาโภ นะโม พุทธายามาอาโอสิบังพมมาจิตตังวิญญาณ นัง พระเมตตะเคียนทองมานิมามาสา ธุ พุทธังร่ำรวยธัมมังร่ำรวยสังฆังร่ำรวย รวยทุกวันรวยทุกเดือนรวยทุกปีรวยรวยบารมีแม่ ตะเคียนทอง อิเตปิโส ภะคะวะนะโม พุทธายา พุทธังโอมธัมมังโอมสังฆังล้อมนะมามีมามีมาด้วยนะโมพุทธายา กิจการค้าขายรวยรวย รวยเหลือเกียร เหลือ ใช้ แม่เศรษฐีเรือทองอ่อนนุ่มนาคุณพระธาตุอาจองค์ละนรชรละอ่อนองค์ ละอ่อนแม่ แม่เรือจ้า แม่นำพาพระกาสิบนาพระพรอ่อนมีลา แม่อ่านยาแม่ลักขณาดังจันทราละภาวตาสาธุการ แม่เรือทอง แม่ ของพระเป็นศักดิ์ศรี มีมงคล ยนต์ตำแหน่งแม่แพง แม่แพงตามาแม่มานัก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  นัก มาแม่มาแม่ ตะเคียนทองสองมือพระนม องวางเสียงเวียนมาลอง ตังมานส่งเสียงหวานมาว่าอ่อนคนประสิท
หมายเลขสองนะครับหมายเลขสอง
ธิทันตาในพระศาสนา มีเสื่อมโซ
สอง
ในคน
สองแปด
แม่
สองแปด
บนบาดีแม่เศรษฐี
สองแปดมาแล้วนะครับสองแปด
ทองวอนแม่ลง
สองแปดศูนย์นะครับสองแปดศูนย์
วอนแม่ลงตรง
สองแปดศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะครับแม่ครูนะครับ
มา วอนขอพรมา ให้แม่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เชิญแม่มา ให้เต็ม
สองแปดศูนย์นะครับสองแปดศูนย์
ให้สำเร็จ ในเจตจำนงของผู้ความดีมีสัจจะ ให้หลุดพ้น ใน วัฏฏะให้ถึงพระธรรม นำพระศาสนา
สองมาแล้วนะครับสอง
เชิญญา
สองมาแล้วนะครับสอง
ณ บารมีแม่เศรษฐีเรือทอง ทองสว่าง ตามทุกเทียน
แม่นสองแปดศูนย์
เออ แม่เศรษฐีใหญ่
สองแปดศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะครับสองแปดศูนย์
เขา จิล จะโกดเนอ สุภานิที มงคลเย็น โยล หายบนฟ้า ในพระบาลีคำที่กล่าวไว้แม่มีสักใหญ่แม่ไม้ตะเกียงตะเกียงเรือทอง ไฟได้กับจองต้องเป็นเศรษฐี มีเงินมากตา คนมากนา ผู้คนมากนา ตาบาลน
เออครับพี่น้องครับเออ
มา หมด
เออแม่ครู
ทุกแม่ แม่สยามสมญานา แม่เรือทอง สาธุการ
ครับเอาเรื่องนะครับเด้อ เบิ่งแม่ครูเด้อเออตอนนี้ก็ เออแม่ครูเป็น
ในห่วงความดี
เอ่อมีพระราชินี นะครับ เออ
ไป
มีพระราชินีเป็นกา ครับผมนะครับปฐมพยาบาล เอาแนวว่าพี่นะครับ วี พัดลมมาวีนะครับพัดลม เอากล้องนะครับกล้องจับจับกล้อง มาไปนะครับอ่าเอาวีนะครับเอา รถเย็นๆนะครับ เพื่อปฐมพยาบาล อ่าดูแลนะครับอ่า ยานะครับยาออกนะครับยาทำนะครับ ออกมาทั้งที่ เป็นเป็น
นั่นเอาลงบอกลงน้ำน้ำ
มอยเจอไรเซอร์สำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวโดยเฉพาะ เห็นผลจริงใน แปด ชั่วโมง ว้าวมาก ลองใช้ดูนะครับ
น้ำย่อยใส่โทรศัพท์เอาลงออกเอาลงออก เปียกแล้วแม่เอ้ย เปียกแล้วเปียกแล้ว
เบิ่งอะไรเด้อเบิ่งเบิ่งแม่ครูเด้อ เออมันนี่เพิ่นก็มาแล้วล่ะมาพื้นนะเพิ่นไป เที่ยวแม่ทาราสิริคุณแม่ทาราเออครับ เรือโบราณของเฮานะครับเพิ่นไป เออหาโสภาลาภเพิ่นไปเลาะไป เบิ่งมาให้เฮา หาโชคหาหมานเนาะครับเนาะ
ใช้ทุกอย่าง
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
แมนครับแมนเออ ครับกับแม่ครู่เป็นเขียนใน เอ่อพี่น้องเอ่อที่มาขอโชคขอลาภขอมานี่
สองอะไร
คือเอ่อด
สองู
ด้วยตาเจ้าของเองแต่ว่าผู้เว่าอยู่นี่ก็คือเห็นว่าเจ็ดแปดนะครับเนาะเออ
สอง
เออแม่ครู่ เบิ้งเออตอนนี้ก็เบิ้ง ตอนนั้นอยู่นะครับเนาะเออมี
สอง เลขมะเขือนะคะ สอง สอง สองอะไรอ่ะ สอง สองแปดบ่สอง อีกข้างหนึ่งมันไปไหนลูก
เลขแปดก็เลขสามตัวเดียวกัน
นี่ไม่ออกนี่ไม่มีมีแต่ตัวนี้ แม่ครูเห็นเป็นสองกับแปดสองหนึ่งแปดหรือสองศูนย์แปดนะคะเลขมะเขือนะ
ครับ
สองศูนย์แปดนะครับสองศูนย์แปด
สอง สองหนึ่งแปดหรือสองศูนย์แปดหรือไม่งั้นก็หกศูนย์ แปดหรือหกศูนย์สองมาดูให้หน่อยไม่แม่ครูมองไม่ชัดอะแต่แม่ครูเห็นเป็นแปดใช่ไหมนี่เลขแปดใช่ไหม
เออตอนนี้เป็นการ
นี่ใช่ไหมคะนี่เลขสองไหมพี่
ให้ ด้วยเมื่อคืน เออตอนนี้ก็เบิ่งอยู่
อ่ะพ่อเห็นเป็นเลขอะไรพ่อเห็นเป็นเลขอะไรพ่อพูดออกมาเลย
รู้ว่าตัวใดเป็นสิประกาศให้พี่น้องประชาชนได้รู้ได้ทราบกันนะครับ
เดี๋ยวนะคะ เห็นแต่เลขแปดใช่ไหม
หนูเห็นเลขแปด
สองแปด
อ่าแม่น
สองแปดใช่ไหม
ค่ะแม่
เลขมะเขือสองแปดนะคะ
สองตัวครับ
ใช่ค่ะเห็นเป็นสองแปด สองศูนย์แปดสองแปดสองศูนย์หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะคะเพราะเห็นแต่เลขแปดกับเลขสองมะเขือนะคะเดี๋ยวเขียนไปเนาะนะคะเมื่อคืนนี้แม่ครูฝันว่าท่านย่าท่านมาบอกนะคะ
อ่า
ย่าท่านมาบอกอันนี้เป็นความฝันนะ ท่านมาบอกกับแม่ครูว่า ท่านมานั่งทำทำมืออย่างเงี้ย มืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ข้างเรือ ท่านก็บอกว่า เดี๋ยวจะมันจะมันจะออกมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้ท่านก็พูดของท่านนะนะคะท่านท่านก็ไม่ท่านก็แก่นิดนึงอะนะท่านก็พูดท่านก็เขียนลงอย่างเงี้ยเขียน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 ลงไม่พ่อก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้มันคืออะไรไม่รู้มันคืออะไรท่านก็บอกห้าแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ดอย่างเงี้ยอย่างนี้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 พูดแบบเนี้ย ค่ะ
นะครับ เอ่อแม่ครูครับแม่ครูเอ่อใน ความฝันของแม่ครูก็คือห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ เอ่อห้าแปดเจ็ดนะครับห้าแปดเจ็ด ก็ไม่มีครับแม่
ก็เขียนให้แล้วกันมันจะได้ชัดเจนแล้วก็จะได้ไม่ต้องตำหนิกันถ้าเขียนให้ถูกก็ถูกนะคะ
ตรงนั้นเอากระดาษนะลูก
ครับเออขอให้โชคให้ลาภให้มาทุกคนนะครับเด้อ
เขียนให้กันไปเลยค่ะ
ประกาศนะครับแม่แม่แม่ครูครับ
อ๋อมีอยู่มีอยู่
ประกาศให้พี่น้องเอ
เดี๋ยวเป็นมีอยู่ มีอยู่มีอยู่
แม่ครูไปเขียนให้เลยนะครับเขียน เมกิแดงๆนะครับ เออ
เอาเขียนใส่นี่เลยเหรอลูก
ไม่ครบ
เอาสีแดงมาถึงจะมงคลเนาะ
สีแดงครับมงคล มงคลกว่า
แม่ครูไม่ค่อยโอเคนะคะเพราะว่าแม่ครูในขั้นตอนที่เพิ่งเพิ่งไอ้นี่ไปแล้วแม่ครูจะเบอร์เบอร์นะคะ
เนาะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
ห้า แปดเจ็ด ห้า
เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ทำไมเขียนอย่างนี้ไม่ได้แต่เจตนาจะเขียนอย่างนี้ไม่เอา ฮะไม่รู้อยู่ดีๆเขียนไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ฮะ ฮะ
เมื่อกี้ห้าศูนย์สองนะ
ไม่ใช่แม่ครูไม่มีเจตนาจะเขียนตัวนี้เมื่อกี้ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยนะครับ
เอามันจะหลายตัว
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาบ้าบอแล้วแม่ครูขอโทษลูกไม่มีเจตนา
เอาไม่เป็นไรครับ
ตาย
แม่ครูครับไม่เป็นไร
ตอนนี้แม่ครูไม่มีเจตนาอยู่ดีๆสมองมันไปแบบนี้ขอโทษขอโทษนะคะพอดีมันเพิ่งออกใหม่แล้วแม่ครูก็เบอร์เบอร์เออแม่ครูเบอร์แม่ครูเบอร์ค่ะขอโทษขอโทษขอโทษ
ครับครับไม่เป็นไร ศูนย์สองนะครับ ไอตัวที่ไม่เอาห้าศูนย์สองนะครับ
เออเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะที่ท่านในนี่มานะคะ ค่ะแล้วมันก็จะอย่างนี้นะคะ
ครับ
อย่างนี้นะคะ
ครับ
อืมตามที่ท่านมาเนาะ นี่แหละมันก็อย่างนี้แหละมันก็แค่นี้แหละค่ะ มันสับสนแม่ครูขอโทษนะแม่ครูเพิ่งออกจากทรง
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ครูตั้งสติก่อนเพราะว่าขอโทษจริงๆแม่ครูเพิ่งออกจากทรง
ครับ
ถ้าออกจากทรงแล้วมันจะเหมือนคนเบลอๆมันเหมือนคนเมาเหล้า มันมันยังไม่กลับมาสติสตังไม่เหมือนเดิมแต่แม่ครูก็อยากให้ถูกนะแม่ครูอยากให้ถูกแต่ว่าที่แม่ครูฝันเมื่อคืนเนี่ยท่านบอกว่าห้าแปดเจ็ดแต่ว่า ทรงอ่ะในความคิดสมองมันมาที่ แปดสองศูนย์มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะถ้าท่านให้ก็คือให้อะลูกจ๋าเท่าที่เขียนนี่แหละค่ะแต่ไอ้ห้าศูนย์สองไม่มีเจตนานะเมื่อกี้มือมันไปเองไม่รู้มันมาจากไหนนะคะ
ครับ
อยู่ดีๆก็มาเขียนแบบนี้งงมากกับชีวิต ไม่ได้เป็นคนสร้างภาพเป็นคนตรงๆนะพ่อพ่อแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงอะ
ผมไม่ ผมไม่งงครับผมเอาเหมือนเดิม
ขอโทษไงเดี๋ยวมันจะเยอะตัวไงใช่ไหมแม่คนเราก็อยากได้ตัวเองตัวเดียวก็ฟันตัวเดียวไปเลยค่ะแปดเจ็ดนะคะห้าเจ็ดศูนย์สองสามประตูนี้ซื้อไปเลยนะคะ
ครับ สาธุ สาธุ
ค่ะ
สาธุ
เพราะว่านี่มันเป็นเลขพลั้งมือเลขมาจากจิตตกทางไหนไม่รู้
ครับ มันจะ
ไม่รู้เหมือนกันพ่ออยู่ดีๆให้ก็เขียนอย่างนี้จับมือแม่ครูมาเขียนแบบนี้ให้ตายฟ้าผ่าตายเนี่ยไม่ได้คิดจะเขียนมันเลยนี่ เอาแม่ครูเป็นคนตรงนะพ่อพูดอะไรก็พูดตรงๆนะไม่เป็นคนอ้อมค้อมนะไม่ใช่เป็นคนสร้างภาพ
มีลอตเตอรี่ไหมครับ ห้าแปดเจ็ดห้าศูนย์สอง
คือคิดยังไงพูดแบบนั้นนะคะ
เออ
เขียนผิด
แม่ครูบางทีแม่ครูให้หกตัวเลยนะครับ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่หรอกค่ะก็นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็แปดเจ็ดเนาะ อืมเนี่ยตัวนี้ไม่รู้มาจากไหนแต่ตัวนี้เลขฝันนะเนี่ยแต่ที่เลขได้คือตัวนี้ตัวนี้นะคะ อุ้ยเยอะจังเลยถ้าไม่มีเงินสามหมื่นเนี่ยจะซื้อได้ไหมนี่ทำไมวันนี้มาเอาเลขกระจาย
ครับ
แม่กู้ยกนะจ้า
ซื้อได้ครับซื้อได้
นะคะ ตัวนี้เลขพลั้งมือนะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้เผลอเขียนไปบ้าๆบอๆแต่ตัวนี้เป็นเลขที่ที่ที่แม่ครูฝันเมื่อคืนที่ย่าท่านมานั่งอยู่ข้างเรือแล้วท่านบอกห้าแปดเจ็ด
ครับ ครับ
นะคะ อาจจะห้าเจ็ดแปดเจ็ดก็ได้เนาะกลับกันเอานะคะแต่เลขที่ทรงเมื่อกี้ได้สองได้แปดสองศูนย์อาจจะเป็นล่างก็ได้แปดเจ็ดแล้วก็แปดสองศูนย์บนก็ได้ใครจะรู้ล่ะใช่ไหมคะ
ครับ สองศูนย์ สองศูนย์แปด
แม่หันมาทางนี้แม่
ห้าเจ็ด
หันหน้านี่แม่หันมาทางนี้อ่ะพี่พี่มายกให้หน่อย พี่บีลุกขึ้นมายกหน่อย คือ คือแม่ครูพูดก่อนนะคะพ่อแม่มาวันนี้ไม่ใช่ว่าจะให้มาด่าครูบาอาจารย์แม่ครูนะคะบอกแม้กระทั่งใน YouTube และก็ข้างนอกแม่ครูมาแม่ครูเป็นคนมีครูศิษย์มีครูเพราะฉะนั้นและสิ่งที่มาทำแม่ครูชอบนะคะไอ้ตัวเลขที่ว่าเนี่ยนะคะแม่ครูได้ตามที่แม่ครูทำนะคะ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แม่ครูจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไม่ได้อะไรได้แค่อยากให้ทุกเทพที่นี่เจริญก็มาทำนะคะ
ครับครับ
สำหรับตัวฟันนะคะ แม่ครูฟันที่เท่าไหร่แม่ครูชอบอะไรมากที่สุดแม่ครูชอบสองศูนย์กับห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปด นะคะสองศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปด จะมาบนนะคะส่วนถ้าจะลงข้างล่างจะลงอะไรคะแม่ครู ฟันตัวเดียวไปเลยค่ะข้างล่างนะนี่มันไม่มีข้างล่างไงแต่ฟันตัวเดียวไปเลยข้างล่าง งวดนี้ฟันที่แปดกับศูนย์ใครใครที่ต้องการที่จะเล่นฟันที่แปดกับศูนย์หยิบจับไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าแปดกับศูนย์ไม่มาก็เดี๋ยวจะมานอนให้
ซื้อ
ให้อะไรดีเขาจะไม่ฆ่าเราบอก <laughs> ไม่หรอกค่ะ
ซื้อ
นะ
ซื้อได้บ่น้องแม่แม่ครูเอ้ย
ฝากกดติดตามแม่ครูแอ๋วด้วยนะคะ ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกท่านแต่ไม่ต้องพูด ฝากกดติดตามช่องแม่ครูแอ๋วด้วยนะคะ ท่านจะพูดไปเพื่ออะไรเขาก็ดูอยู่แล้ว
โอเค นะครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่
ครับขอให้โชคดีนะครับโชคดี ทุกคนให้ร่ำรวยขอให้ มีชัยมีโชค
ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ตั้งใจจะเขียนให้นะคะบอกไว้ก่อนนะ
ที่มาเมื่อนี้ก็ให้มีโชคมีชัยนะครับเออ
ไม่มีไม่มีในไม่มีในคอนเทนต์ แต่พอดีมันมาด้วยเราเผลอไปเขียนได้ยังไงไม่ทราบไม่มีในการความคิดสมองไม่มี
ไหนปู่จับมือเขียน
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าไม่ไม่ไงเดี๋ยวบอกว่าอุ้ยแม่ครูทำไมมีเยอะจังแม่ครูก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะที่ที่ที่แม่ครูได้นะคะก็คือตัวนี้เห็นอยู่บนเรือนะคะ ได้ความฝันมันก็ใช่จริงๆด้วยแม่ครูเห็นแปดเจ็ดอยู่ในเรือนะ
ครับ
เมื่อยกมือขึ้นอ่ะแต่ตัวนี้อาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าที่ที่ทรงอ่ะที่ย่าท่านให้ท่านให้ตัวนี้นะคะ
นี่ไหนคะ
ต่อทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
คะ ข้างบนข้างล่าง ก็เดี๋ยว ใช่ค่ะ อาจจะลงนะคะแต่ว่านี่อาจจะเป็น ใช่ค่ะแต่นี่อาจจะเป็นล่างก็ได้นะแต่นี่อาจจะเป็นบนนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ สำหรับตัวเลขแม่ครูนะคะบอกไว้ก่อนนะถ้าใครติดตามแม่ครูแล้วจะรู้นะคะตัวเลขแม่ครูมันจะไม่ออกตรงถ้าวันนี้แม่ครูได้สองแปดศูนย์ให้พวกท่านไปคิดเอาเองว่าสองแปดศูนย์เนี่ยถ้าขึ้นกับลงมันจะอะไรตัวเลขแม่ครูเอาที่ไหนเป็นร้อยร้อยครั้งน้อยทีที่จะออกสามตัวตรงๆ ส่วนมากจะออกโต๊ด นี่คือความจริงนะไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีไงถ้าไปบอกว่าดูดีเกินไปคนเรามีองค์มีทรงมีครูบาอาจารย์พูด หล่อแหละไม่ได้หรอกแม่รับได้ก็ได้รับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เลขของแม่ครูเองมันจะ ขึ้นลงอย่างละแต้ม หรือไม่งั้นก็จะโตด เพราะว่าคนเราวาสนาไม่เหมือนกันนะลูกบุญกุศลไม่เหมือนกันเราจะมาได้ตัวเลขเราจะมาได้ความโชคดีไปพร้อมๆกันด้วยตัวเดียวกันมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใช้จิตวิทยาใช้ความคิดนะคะแล้วก็สิ่งที่แม่ครูทำให้ในวันนี้เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเล่นหวยเล่นเบอร์นะคะแต่เป็นความหวังของคนจนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มาทำในวันนี้ก็คือสิ่งที่แม่ครูชอบแล้วก็แม่ครูไม่ได้นำเงินหรือปัจจัยจากผู้ใดมาใช้ในการทำพิธีในครั้งนี้สักบาทและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แม่ครูทำในวันนี้แม่ครูให้กับวัดทุกบาททุกสตางค์ไม่เอาคืนกลับบ้านแม้แต่บาทเดียวให้ทุกคนเข้าใจนะคะสิ่งที่มาทำก็คือมีคำเดียวล้วนๆก็คือชอบค่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านขอให้โชคดีค่ะสาธุค่ะ
สาธุ สาธุสาธุ สาธุ